สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7สภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุกนุกนุกให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุด หันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษาและเธอจะไปด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนเรื่องบนเตียง เฮ้ย น่ากลัวจังเลยเฮ้ย
จะกลัวทำไมกันเล่าเจ้านายก็เป็นปีศาจเหมือนกัน
นั่นสิข้าก็ลืมไป
อีกอย่างนี่มันก็แค่โปสเตอร์หนังไม่ใช่ผีปอบจริงๆสักหน่อย
ถ้าเกิดมีผีปอบขึ้นมาจริงๆ
โอ้โห
ข้าคิดอะไรออกแล้ว
อะไรเหรอครับเจ้านาย
<laughs>
อืมอืมอืม อืมอืม มีจัง
ลุงเองเหรอลุงมาทำอะไรดึกๆมืดๆแบบนี้เนี่ย
ก็ลุงนอนไม่หลับนะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาหาอะไรกินน่ะ
หนูตกใจหมดเลยอ่ะ
โถโถขวัญเอ้ยขวัญมา
เป็นอะไรหรือเปล่าดูเพลียๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไปทำงานละนะ
ไหวแน่นะ
ไหวหน้าไหวหน้า
สวัสดีครับลุงพร
สวัสดี
กะเพราไก่ไม่ใส่พริกครับเอาไข่ดาวไหมจ๊ะกินไข่ทุกวันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะเอา2 ฟองเลยครับได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ เอ๋อยู่ไหนนะ หายไปไหนหมดนะเนี่ย
มีอะไรเหรอคะ
ก็เนื้อไก่นะสิหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เมื่อวานยังมีอยู่เลยนะ ดูอะไรเหรอมีจังอยากดูหนังเรื่องนี้เหรอ
เปล่าค่ะมีจางกำลังสงสัยค่ะว่าช่วงนี้ลุงพรทำตัวแปลกๆเหมือนในหนังเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเหมือนผีปอบอะ ลุงพรจะเป็นปอบไปได้ยังไงอะ
ตอนกลางวันลุงจะเหนื่อยๆแต่ว่ากลางคืนก็ไม่ยอมนอนและที่สำคัญนะเมื่อเช้าเนี้ยพี่ปิ๊งก็เห็นว่าเนื้อไก่ในร้านน่ะหายหมดเลย
พี่ว่าไม่ใช่มั้งผีปอบแล้วต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ผู้ชายก็เป็นได้เหมือนกัน
เอ้ย
ผู้ชายก็เป็นผีปอบได้เหมือนกันนะและที่หนูเล่ามาเนี่ยมันเป็นอาการของผีปอบชัดๆลุงของหนูเนี่ยตอนกลางคืนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเนื้อไก่ที่บ้านก็หายไปด้วย
ค่ะ
นั่นแหละชัดเลยโอ้ยพูดแล้วก็ขนลุกผีปอบน่ะมันชอบออกหากินตอนกลางคืนและของโปรดของผีปอบก็คือ เนื้อไก่สดๆยังไงล่ะ
จริงจิเมื่อคืนเนี่ย
ก็ลุงนอนไม่หลับนะก็เลยมาหาอะไรกิน
มีจังมีจัง
<laughs> เจ้าเด็กพวกนี้หลอกง่ายซะจริงๆ
คุณป้าขาคุณลุงเป็นผีปอบค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะไปเล่นที่อื่นก่อนไปดูสิลูกค้าเต็มร้านเลย
มีจังไม่กอดหน่อยสิ
ไม่
เอ๊ะเป็นอะไรนะ
ลุงเป็นผีปอบคุณป้าช่วยหนูด้วย
เป่าเปิดที่ไหนมีจังเล่นอะไรเนี่ยลูก
ก็ผีปอบชอบหากินตอนกลางคืนแล้วเมื่อคืนมีจังลงมาเข้าห้องน้ำเห็นคุณลุงยังไม่นอนบอกว่ามาหาอะไรกินแล้วเมื่อเช้าเนื้อไก่ก็หายไปหมดนี่คะปอบมันชอบกินไก่สดๆนะ
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วมีจังลุงแค่นอนไม่หลับเฉยๆ
คุณลุงก็เลยไปหาไก่กินใช่ไหม
ไม่ใช่นะมีจัง
แล้วเนื้อไก่หายไปไหนหมดน่ะ
นี่เธอช่วยฉันพูดหน่อยสิเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว อย่าบอกนะว่าเธอก็เชื่อด้วยนะ
ตายเปล่าฉันไม่ได้เชื่อนะแต่อ๋อ
ฮะมีอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยดูดิเฮ้ยเงยโอ้ชัดเลย
เฮ้ยไม่ใช่นะข้าไม่ได้เอาไปนะข้าเป็นคนข้าไม่ได้เป็นปอบจริงๆนะ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะลุงผมสู้นะ
พวกเอ็งเชื่อข้าสิอยู่ๆข้าจะเป็นปอบได้ยังไงกันเล่า
ระวังกันให้ดีนะนอกจากไก่สดๆแล้วผีปอบมันชอบกินตับคนด้วยนะ
โอ้ยอย่างนี้ลุงก็อันตรายนะเนี่ย
แบบนี้อยู่ชุมชนเราไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ใช่แล้วล่ะ
อันตรายอ่ะ
โถ่เอ้ยฉันไม่ได้เป็นผีปอบทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยล่ะ
เหมือนจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะเราเข้าไปดูกันดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นล่ะปิ๊งก็ลุงพรเป็นผีปอบอะสิ
ฮะจะเป็นไปได้ยังไง
จริงๆนะเมื่อคืนหมีจังเห็นลุงพรที่ห้องครัว